สวัสดีจ้า มื้อนี้มาขั้นตอนที่สองจ้าของมันฝรั่งค่ะ เพราะว่าแป๋วก็แยกใส่กระถางเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ให้ดูค่ะ หลังจากที่เจ็ดวันผ่านไป นี่งามแล้วจ้า แล้วที่นี่สิเฮ็ดจังไดวะติจ้า แป๋วก็สิเพิ่มดินค่ะ ให้พูนขึ้นประมาณ อ่า เกือบครึ่งเลยนะคะ นี่ แล้วก็ดินใส่จ้ะ แล้วเขาก็สิขึ้นมาเรื่อยๆจ้ะ นี่คือวิธีการที่แบบว่าปลูกมันฝรั่งเนาะ เขาเจ้าว่า เพราะว่าต้องเอ่อพูนดินขึ้นเรื่อยๆจ้ะ ประมาณสองครั้ง หรือสามครั้งก่อนที่จะเก็บผลผลิตจ้ะ มาจังสิมาลุ้นกันว่าเขาจะได้หัวหลายปานใด Honey, can you bring me the soil, please?
Okay.
Soil
I'll bring the soil.
bucket. <laughs>
On its way, coming now.
โอเค <laughs> แป๊วก็ใส่นี่จ้ะ แป๊วมีปลูกใส่ดินนำได้จ้าบ่แม่นปลูกใส่แต่กระถาง แป๊วสิได้เอ่อท่าเบิ่งว่าอ่าผลผลิตที่ได้จากใส่ปลูกใส่กระถางแล้วก็ปลูกใส่ดินเนี่ยอันใดสิได้ผลผลิตหลายกว่ากัน เดี๋ยวแป๊วสิพาไปเบิ่งปลูกใส่อ่ากระถางจ้ะ เอ้ยปลูกใส่ดินจ้ะ นี่ค่ะ นี่กระถางแรกนะคะ นี่ อันนี้ละอันที่สองจ้า นี่เห็นไหม
Don't video me doing all this hard work.
จ้ะ นี่
Can I ask you the question?
<laughs> Yeah, uh, over here.
Oh my God, okay. That wasn't a question.
<laughs>
twenty-five litres of soil coming up. Can I ask you the question?
Yeah.
What does you, what did your last donkey die of?
Uh, don't know.
You know what you're supposed to say?
What?
Not doing as they were told.
Yeah. Okay. Uh, come here, over here, please.
Got a cup. You know what we need?
Yeah.
We need to get rid of our twenty-five litres of buckets and we need to buy one litre buckets. Do you know why?
Uh-huh. Right.
Because you can carry them.
<laughs> นี่จ้ะดินแป๊วผสมเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะนี่ก็ผสมขุยมะพร้าวแกบเก่านี่แล้วก็ถ่านนะคะเอาผสมถ่านใส่น้ำกากมะพร้าวขุยมะพร้าวขี้งัวขี้ไก่ก็แล้วแต่มีเนาะจ้ะแล้วก็แป๊วก็สิเอ่อเอาใส่ไอ้ต้นมันฝรั่งนะจ้ะใส่ top up กระถางนะคะนี่เห็นไหมจ้ะเขาต้องการดินร่วนซุยนะอ๋อลืมทรายน้ำจ้าเด้ออย่าลืมทรายน้ำเด้อจ้ะแล้วเขาสิถมขึ้นประมาณเกือบครึ่งเลยนะคะแล้วก็อีกประมาณอ่าสองอาทิตย์แป๊วก็สิมาเบิ่งก่อนจ้ะว่าเขาสิสูงปานใดแล้วที่นี่ก็จังจะจะเพิ่มดินขึ้นอีกเนาะจ้ะอันนี้คือศึกษามาจากนี่แหละค่ะโลกอินเทอร์เน็ตเนาะทำอะไรไม่เป็นจัดไปเลยค่ะโลกโซเชียลบอกคุณได้ทุกอย่าง อันนี้คือปลูกใส่กระถางเนาะจ้าเดี๋ยวแป๊วสิพาไปเบิ่งอันที่ปลูกใส่ดินน้ำเนาะจ้าเราก็ปลูกใส่ดินน้ำเพื่อจะได้ดูว่า เอ่อปลูกใส่กระถางหรือว่าปลูกใส่ดินสิดี บ่จ้า เพิ่มดินขึ้น เขาว่าคันเพิ่มดินขึ้น แล้วที่นี่ก็พูนขึ้นดินขึ้นเรื่อยๆนะจ้าแล้วที่นี่กันไอ ส่วนที่ข้างล่างน่ะเขาก็สิเกิดรากขึ้นแล้วก็เป็นหัวจ้ะ อันนี้คือมือใหม่หัดทำนะคะ แล้วก็เว้าไปตามที่แป๋วฟัง คลิปวิดีโอคำแนะนำจากพี่ๆทุกคนที่ทำ YouTube นะ ที่ทำวิดีโอลงนะจ๊ะ เดี๋ยวเขาก็สิโป่งขึ้นมาอีกจ้ะ แล้วถ้าเกิดได้ผลผลิตดีนะคะแป๋วก็สิพาเฮ็ดเริ่มต้นตั้งแต่แรกเลยจ้ะ เดี๋ยวทำวิดีโอคลิปเริ่มต้นตั้งแต่ตอนแรกที่แป๋วปลูกเลยบัดนี้ อันครั้งแรกก็ ทำประมาณนี้นะคะนี่พูนขึ้นจังซี่เลยจ้ะ แต่เขาเหลือยอดบ่บ่หลายเนาะจ้ะเนาะ พูนขึ้นพูนขึ้น ดินพูนขึ้น แต่ว่าปลูกใส่กระถางดีอย่างนึงได้จ้ะรักษาง่ายแล้วก็เอ่อ เห็นบ่จ้ะ นี่ประมาณนี้ค่ะเห็นบ่ แล้วก็อีกประมาณ เอ่ออาทิตย์นึงหรือสองอาทิตย์ก็มาเบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะแล้วทีนี้เขาก็สิโป่งขึ้นมาอีกแล้วเขาก็เอาดินเพิ่มขึ้นอีกจ้ะ แล้วทีนี้ก็สิ คงสิแบบว่าบ่รู้ว่าสิเพิ่มประมาณสองครั้งหรือสามครั้งเนาะค่ะเนาะก็เบิ่งพยายามเบิ่งแบบว่าอ่า ใบเอ่อต้นมันฝรั่งเฮาเนาะจ้ะ นี่แปลก็จำไว้แล้วก็ศึกษาไปเนาะค่ะเนาะแล้วถ้าเกิดได้ผลดีเดี๋ยวจะพาทำคลิปตั้งแต่เริ่มต้นเลยจ้ะ เดี๋ยวแปลสิพาไปเบิ่งอันที่แปลปลูกใส่ดินน้ำเด้อจ้ะ โอเคจ้าเดี๋ยวพาไปดูอาทิตย์ที่ปลูกใส่ดินน้ำ โอเคจ้า บัดทีนี้ก็สิมาพามาเบิ่งมันฝรั่งที่ปลูกลงดินนะคะนี่ก็สิเป็นแบบนี้นะจ้ะ ประมาณสี่สิบกว่าต้นจ้ะพ่อใหญ่ก็เฮ็ดให้นี่ลองไปประมาณนี้จ้ะ แต่แป๊วก็สิอ่าเพิ่มดินเนาะจ้ะนี่เห็นบ่จ้ะ งาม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  เดี๋ยวอ่าสิได้แป๊วก็สิได้เบิ่งว่าผลผลิตจากอ่าปลูกลงดินหรือปลูกใส่กระถางผลผลิตอันใดสิได้ผลกว่ากันเดี๋ยวแป๊วก็สิไอ้ เฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ สูงต้นสูงคักแล้วเนาะประมาณอาทิตย์นึงแล้วจ้ะไปเอาลงดินเนาะพร้อมกันกับไปที่ลงกระถางนะจ้ะ นี่เห็นบ่จ้ะ ไปเอาลงพร้อมกันเลยแล้วทีนี้แป๊วก็จะเพิ่มดิน มาต่อกันจ้ะ มันฝรั่งภูมิใจนำเสนอคุณเด้ครั้งแรกจ้ะครั้งแรกเนาะมือใหม่หัดทำหัดปลูกเนาะค่ะ ครั้งแรกก็จังทำมาเบิ่งผลผลิตว่าผลผลิตสิเป็นแบบใด นี่จ้ะ มันฝรั่งสวยๆจ้ะแล้วก็สิมาเพิ่มดินเนาะจ้ะเนาะ เพิ่มดินให้เขาก็สิขึ้นมาประมาณนี้เนาะจ้ะ นี่ Come on, my love. ชบชบ
Like taking,
หึ
like taking coal to Newcastle.
<laughs>
You know what that means?
No.
Hmm. It's like getting on an aeroplane.
Okay.
No, no, no. You need to move.
Oh.
It's not as simple as that.
One there and the one other one there.
And you don't fall down a hill. Right. Can, can you just... It's like getting on an aeroplane, going to see Santa with a bag of snow, in case there's no one when you get there. I'm carrying soil down into a field. It's way too close.
People could see what uh, exactly what I'm doing. So move the bucket here, please.
Move it yourself.
โอ้ยหอมค่ะค่ะ
No one can see. You're too close.
Okay. Move. อย่าสิใหญ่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 
That camera's gonna fall down. <laughs> That's not gonna work. Give me it.
ฮะ
It's gonna fall over.
What?
Professional. There's something. See that now? Can you see?
Okay.
Hang on. Can everyone see now? Can everyone see? Tell her.
โอเคค่ะ Uh, you gonna move the soil for me as well, yeah?
I'm gonna go and get my shovel now, yeah? I'll go and get it, don't worry, you just stay there, do nothing.
Mm-hmm. What do you mean I'm doing nothing? Yeah จ้ะเราก็จะเพิ่มดินเนาะค่ะเนาะตอนนี้ตอนอันช่วงนี้ตอนแรกนะจ๊ะตอนมื้อเช้านี่แป๊วเพิ่มใส่กระถางนะแป๊วเพิ่มเพิ่มช่วงช่วงเช้าจ้ะตอนที่นี่เพราะว่าตอนช่วงเช้าตอนนี้อยู่นี่มันแดดอยู่แป๊วก็เพิ่มดินพ่อใหญ่สิขวดดินขึ้นมาอีกจักหน่อย อันนี้มือใหม่หัดทำนะคะ ครั้งแรกค่ะครั้งแรกจังจะมาเบิงผลผลิต แล้วผสมดินไว้หลายเติบอยู่จ้ะก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆเป็นไรฟ้าร้อง มาแม่มาแม่ฟ้าร้อง
Got lost in the woods.
<laughs> แล่นไปเล่นนำเอื้อยล่ะที่นี่กัน อ่าดินก็ผสมธรรมดาเนาะจ้ะเนาะก็มีขี้หมูขี้ไก่นี่แหละก็อ่าแกลบเก่านำจ้าแล้วก็ไอ้มะพร้าวขุยมะพร้าวเนาะอืมต้นใหญ่ก็สิกั้นไว้นี่จ้ะแล้วก็จะเพิ่มดินไปเรื่อยๆให้เขาขึ้นสูงเนี่ยเจ็ดนึงแล้วที่นี่ก็สิหือนี่ไงนี่แม่นี่ถือมันฝรั่งคนไหม
What's ฝรั่ง done?
มันฝรั่ง <laughs> เฮ็ดกันแบบนี้เพื่อหยังเพื่อแบบว่าบ่ให้น้ำอันอันนั้นยามหดบ่ให้ไหลไปนำจ้ะอืมเฮ็ดไปซะละจ้าทำไปซะละครั้งแรกเนาะผลผลิตจะออกมาแบบไหนก็คอยดู Thank you.
There's an easier way. Just go to shops and buy them, yeah?
<laughs> What? No. We try to grow what we eat. Yeah? Save the money. You don't want to go to the shop now because COVID nineteen. Okay, I'm gonna go that way now. Move the bucket for me, please.
I've, I've seen I've seen ladies doing these videos, you know.
Yeah.
They don't have they don't have no muppet moving the bucket and the camera.
And the camera. <laughs>
You're gonna be wonky for a bit. There you go.
นี่เพิ่มผลผลิต
In the U K we have a tractor that just goes along and builds up the soil.
พ่อใหญ่ว่าอยู่
We knew we should have put it in the suitcase.
อังกฤษก็มีรถเนาะ <laughs> You can put the soil down there, yeah? <laughs> สิเอารถแทรกเตอร์ใส่อันอันกระเป๋ามาติหลุดแบบ หลุมปลูก เราก็เรียนรู้เอ่อเฮ็ดอันนั้นน้ำจ้าเฮ็ดแกบเก่า
Go to shops, buy potato.
เฮ็ด แกบ แกบใหม่ให้เป็นแกบเก่านำเรียนรู้ไป อยู่บ้านนอกเนาะซุมื้อนี้เฮ็ดหยังบ่เป็นกะ
I got some dust on your uh, leaves there, huh?
หือ Where you go that way then? Okay. That's it. Okay. นี่เฮ็ดซอยกัน ก็ก็แก้ไปซะละจ้าสองเท่าเฮ็ดได้แล้วก็สิได้รดน้ำ
Have you told them the reason why you've mixed your own soil?
What you mean?
Well, this is wonderful,
อือฮึ
but it, it, when it gets dry, it's
Yeah. แข็งจ้าก็ต้องเฮ็ดแบบว่าดินร่วนซุยเนาะใส่กับมันฝรั่ง
concrete.
Yeah, the same.
I don't know, I can't speak Thai. You go.
รถไฟจ้ารถไฟ
Wave. There's a lot of potatoes that go all the way down there. That's a lot of digging. Your dad's got a tractor.
Yeah.
Your dad's got two tractors. Hey,
หืม
here's the problem. Do you want, do you want to see what the problem is? Here's the problem. Digging. Always digging. Aren't you? Aren't you? Isn't she, Sarah? Hey, she's always digging. And you're always digging. You're always digging. Oh, God. No. I know, I love you too. Bye. Go and be a dog. I know. Ta-ra.
โอเค
Bye. Go be a dog.
นี่แหละจ้า มันฝรั่งกะอันนี้ไปก็ยาวไปพุ่นจะฮอดต้นกล้วยเลยจ้ะ
Got a lot of digging to do.
โอเคจ้า นี่แหละเดี๋ยวเธอมาเบิ่งผลงานแป๊บสิอัปเดตเรื่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวอีกประมาณอาทิตย์หนึงหรือสองอาทิตย์ก็สิได้เพิ่มดินอีกจ้า See you later.
Bye.
จ้า
Bye-bye.
<laughs>
Ta-ra.